แสงอาทิตย์ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยแผง solarcell ที่ผลิตไฟกระแสตรงหรือ DC อินเวอร์เตอร์จะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้ากระแสสลับหรือ AC เพื่อให้ใช้กับบ้านเรือนได้ ในบ้านเรือนทั่วไป ระบบ solarcell สามารถต่อเข้าระบบโหลดแรงต่ำได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องใช้หม้อแปลง แต่ถ้าเป็นระบบขนาดใหญ่ เช่น โซลาร์รูฟท็อปในโรงงาน หรือโซลาร์ฟาร์ม จะต้องติดตั้งหม้อแปลงชนิดสเต็ปอัพเพื่อแปลงแรงดันจาก 400 โวลต์ขึ้นเป็น 22 หรือ 33 กิโลโวลต์ ก่อนเชื่อมต่อเข้าระบบของการไฟฟ้า ต่างจากหม้อแปลงทั่วไปที่ใช้แปลงแรงดันจากสูงลงมาต่ำ หม้อแปลง solarcell ยังต้องมีคุณสมบัติพิเศษ เช่น ทนคลื่นฮาร์โมนิกที่มากับอินเวอร์เตอร์ และออกแบบให้สูญเสียน้อย โดยเฉพาะตอนไม่มีโหลด เพื่อให้ได้พลังงานอย่างคุ้มค่า จากแสงแดดถึงปลั๊กไฟ ทุกจุดต้องมีระบบที่ทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ
นำเสนอโดย บริษัท UMANG BOARDS BKK จำกัด นำเข้าและจัดจำหน่ายวัสดุสำหรับหม้อแปลงไฟฟ้าคุณภาพสูง เช่น น้ำมันหม้อแปลง มีจำหน่ายทั้งแบบมาตรฐาน IEC 296 และ IEC 60296 หรือกลุ่มกระดาษฉนวน เรามีกระดาษฉนวนหม้อแปลงไฟฟ้าทั้งแบบแผ่นและแบบม้วน สนใจสอบถามได้ที่ 02 630 3220 หรือดูรายละเอียดที่ umangbkk.com ครับ